ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟัง
เดี๋ยวก่อนไปไอ้นั้น โฆษณาไปสัมพันธ์หน่อยดิ
อ๋อ โฆษณาอะไร
นี่ไงครบรอบ25 ปีเนี่ย
อ๋อ
วันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมนี้นะจัดใหญ่ที่อาคารเนชั่นเนี่ยฮะ
ครับ นี่
เรียนเชิญทุกคนฮะแฟนคลับ NATION INSIGHT แฟนคลับเนชั่นทีวีถ้าอยาก
แฟนคลับลุงวีแฟนคลับพี่โอ
เป็นกับลุงโอเนี่ย มาเจอลุงโอไอตัวเป็นๆนี่หล่อกว่าในทีวีอีก แม้จะมีขนแมวติดที่หัวก็ตาม
นี่25 ปีละ
25 ปี 1 มิถุนา 2543 แต่จัดงานวันที่
ตอนนั้นเปิดตัวเนชั่นทีวีเนี่ย
30เนี่ย โอ้ นายกช
สมัยนายกชวน
วนมาเป็นประธานเปิดให้
พี่
แล้วมี
วีอยู่รุ่นบุกเบิกเลย
คือพี่วีอยู่นานแล้ว <laughs> นี่ฮะมี
<laughs> มาร่วมกันนะครับ25 ปีถ้าเป็นหนุ่มเป็นสาวก็อยู่ในวัยที่กำลังแข็งแรงสร้างเนื้อสร้างตัวแต่สำหรับคนทำสื่อ
โอ้นี่ ครับ
นับตั้งแต่เดวันที่เราทำเราต้องเป็นผู้ใหญ่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญาเต็มเปี่ยมไปด้วยข้อเสนอแนะและวุฒิภาวะครับ
ครับ
ถึงตอนนี้เนชั่น 25 ปีนะครับเรายังทำหน้าที่ สื่อเยี่ยงมืออาชีพที่ดีที่สุดเพื่อนำสารที่ดีให้กับคนไทยครับ
โอ้ แน่นอนครับทำสื่อมันต้องใช้งบนะฮะเพราะฝากผู้สนับสนุนทุกรายนะ <laughs> พอดีจะโยงเข้าเรื่องงบ
นี่ งบประมาณ
ครับ
ที่มีการโยกจากเงินดิจิทัลก้อนโต 157,000 ล้านบาทตอนนี้ครม.มีมติให้ดำเนินการตามเป้าหมาย 4 เรื่อง
ครับ
แต่ถึงตอนนี้กระทรวงต่างๆพี่วีส่งหนังสือแจ้งหน่วยงานเร่งทำเลยเบิกจ่ายให้จัดการให้เสร็จเลย
ทั้งกระทรวงทั้งระดับผู้ว่าจังหวัด เพราะก็บอกแล้วว่าเช็คบิลเร็วเพราะต้องจัดการให้เสร็จภายในเดือนพย.เพราะฉะนั้น เอาโครงการที่มีอยู่แล้วให้ตรงกับสเปคกรอบเรื่องน้ำเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่บูรณาการเอาให้เสร็จนะและตอนนี้หลายหน่วยงานก็เสนอเข้ามาเยอะแล้วเดี๋ยวผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ทางเพจของพรรคเพื่อไทยก็พยายามออกมาชี้แจงนะว่า4แผนหลักขับเคลื่อนเศรษฐกิจใน 157,000 ล้านเนี่ยทำอะไร
หนึ่งโครงสร้างพื้นฐานน้ำ สอง
เศรษฐกิจชุมชน
เศรษฐกิจชุมชนสามเพิ่มผลผลิตภาพและลดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ
และการท่องเที่ยว
และการท่องเที่ยวครับ
นี่ดูที่มีอะไรบ้างสนับสนุนกองทุนหมู่บ้านนะ
SML
พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนทุนมนุษย์ด้านการศึกษา โอดอสเปล่าโอดอสไหมโอดอสหรือเปล่า
เนี่ยแรงงานสินเชื่อส่งออก
ดิจิตอล
เกษตรกรรม
นี่
พื้นที่เพาะปลูกเทคโนโลยี
เมืองรองแหล่งท่องเที่ยว
ใช่
อันนี้น่าสนใจ
แม้แต่ติดตั้ง CCTV นะคุณ
พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวห้องน้ำสนามกีฬา
ได้หมด
ระบบชลประทานมีไหม
นะฮะ
อ๋อนี่นี่
มี ระบบน้ำนี่ไง
อ๋อนี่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 
ตัดถนน
อันนี้ดีอันนี้ดี
เชื่อม พื้นที่เกษตรกรรมและการท่องเที่ยวก็ได้หมดครับทั้งหมดนี่เพจเขาบอกกรอบเวลาพฤษภาคม68 หน่วยงานยื่นข้อเสนอ
หน่วยงานยื่นขอเสนอโครงการมิถุนา68ครม.พิจารณาอนุมัติโครงการมิถุนานะเดือนหน้านะ
มิถุนานะ
กรกฎาสำนักงบประมาณจัดสรรงบให้หน่วยงาน
ตอนนี้งบ 157,000 ล้านที่โยกจากเงินดิจิทัลมา กระจายไปทั้งหมดเน้น5เรื่องจำไว้ ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานระบบน้ำ ระบบคมนาคม
ใช่
ท่องเที่ยวส่งออกปั้นเศรษฐกิจชุมชนครับ
เรื่องใหญ่นะ
ทุกคนทุกหน่วยงานที่ต้องทำ
เพราะต้องให้อยู่ในโครงนี้
เร่งเบิกจ่ายหมดภายในปีงบประมาณนี้
ปลัดกระทรวงการคลัง
นี่
ให้กรอบว่างบตัวนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยนโยบายเน้นผลักดันให้เม็ดเงิน 1.57 แสนล้านลงสู่ระบบเศรษฐกิจมากที่สุด
นี่
ตัว multiplier ทวีคูณ
เป้าหมายครับไม่งั้นไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ครับ
ครับ ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและเร่งรัดการเบิกจ่ายโครงการต่างๆที่จะดำเนินการภายในวงเงิน 1.57 แสนล้านขึ้นมาติดตามหนึ่งคณะเลย
ใช่ต้องติดตามกันหนึ่งคือการใช้เงิน
นี่ ปลั ดลวรนแสงสนิทนะปลัดกระทรวงคลัง
กรอบเงิน 3เร่งรัด4ถูกต้องตาม5แผนงานนั่นหรือเปล่า
ที่น่าสนใจฮะเมื่อต้องการเร่งรัดเร่งด่วนและมีผลในทางปฏิบัติเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจกรมบัญชีกลางต้องพิจารณาผ่อนเกณฑ์
ถูก
ขั้นตอนการเบิกจ่ายงบเพื่อให้ขั้นตอนการเบิกจ่ายทำให้รวดเร็วขึ้นแต่ต้องไม่รั่วไหล เพราะต้องบอกว่าเดี๋ยวมันค้างท่อไง
ถูก
มันภายในเดือนกันยาเดี๋ยวไม่ทัน
คือถ้าใช้กฎเกณฑ์ตามปกติของระเบียบกรมบัญชีกลางการเบิกจ่ายงบประมาณไม่มีทางทันในปีงบประมาณนี้แน่นอนเลย
โอ้โห โอ้
ไอ้นี่ข้อสุดท้ายก็ต้องมีคณะกรรมการเกาะติดโครงการด้วย
เพราะเร่งด่วนเร่งรัดก็ตามแต่ต้องไม่รั่วไหล ในมุมมองของปลัดกระทรวงคลังในมุมมองของผู้ว่าแบงค์ชาติ
นี่
ควรจัดสรรให้ความสำคัญต่อกลุ่มที่รับผลกระทบโดยตรงใครบ้างกลุ่มผู้ส่งออกกลุ่มผู้ผลิต ควรมีมาตรการเร่งด่วนเพื่อรับมือเนี่ย import
Import flooding คือไอ้สินค้าทะลักเข้ามา
สินค้าทะลักเนี่ย
ถล่มราคาในประเทศ
การบังคับใช้กฎหมายการเร่งรัดกระบวนการไต่สวนการกำหนดให้แพลตฟอร์มออนไลน์ที่ขายสินค้าในไทยเพื่อกำหนดหลักเกณฑ์และมีระบบชำระเงินภาษีมูลค่าเพิ่มนี่
ผู้ว่าแบงค์ชาติตอบข้อหารือมาจากครม.ว่าถ้าเร่งดำเนินการ 150,000 ล้านเนี่ยควรจะทำยังไงครับ
เงินด่วนเร็วต้องการออกเร็ว 1.57 แสนล้านเนี่ยสำนักงบประมาณเลย
นี่พี่นันว่าไงพี่นัน
ท่านผ อ.สำนักงบประมาณ นันแก้วกำเนิดเนี่ย บอกว่ายอมรับเลยนะตอนนี้มีหลายหน่วยงานเสนอเข้ามาเนี่ย คะแนนนี้อยู่ในขั้นตอนนำเสนอและรวบรวม ส่วนมีกี่หน่วยงานที่เสนอโครงการเข้ามานั้น ผมยังไม่ได้ตรวจสอบดูแต่ยอมรับว่ามาก
พี่นัน quick win
พี่นัน พี่วินพี่นัน
quick win ท่านผอ
ท่านปอ
ตอนนี้เอางี้มัน quick win ขนาดไหนดูนี่
มาไทยเนี่ย
พี่ป๊อปอรรถสิทธิ์สัมพันธรักษ์อันสิทธิ์สัมพันธรักษ์ปลัดกระทรวงมหาดไทย
อันสิทธิ์ ใช่ ครับ
ทำหนังสือถึงทุกหน่วยงานนี่
ลงที่อะไรครับ21
ผู้ว่าราชการทุกจังหวัด
เนี่ย 1.57 แสนล้านเลยนะ
เรื่องการเสนอการทำของงบประมาณเพื่อดำเนินการตามแผนขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้กรอบวงเงิน 157,000 ล้าน กระทรวงมหาดไทยขอให้จังหวัด ทำข้อเสนอโครงการและคำของงบประมาณตามกรอบวงเงินเนี่ยตามหลักเกณฑ์เพื่อจัดสรร และกำหนดแนวทางการปฏิบัติให้รัดกุมรวดเร็วมากขึ้น สั่งทุกจังหวัดทุกอบต.ทุกอบต.
รีบส่ง รีบส่งมา
ทุกเทศบาลทุกหน่วยงานครับเร่งดำเนินการเลยครับ
ครับ
ไอ้นี่คือมหาดไทยนะ
มาไทยนะ
เราบอกแล้วว่าก่อนหน้านี้ปึ้งเลย มาดูอีกที่หนึ่งคมนาคม
โอ้นี่สาย
โอ้โห คมนาคม ปึ้งเหมือนกันเกษตรก็เหมือนกันท่องเที่ยวก็เหมือนกันเอ้า
โอ้โหคมนาคมเกษตรท่องเที่ยวเนี่ยโอ้สั่งแล้วนุ่น
นี่
ท่านรัฐมนตรีสุริยะสั่งกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท
ให้กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเช็คความพร้อมโครงการต่างๆเบื้องต้นทั้งสองหน่วยงานเนี่ยเสนอโครงการขยายถนนและโครงการอื่นๆเข้ามาแล้วนี่คมนาคมแต่เดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้
ไปแล้วเนี่ย มาท่องเที่ยวรัฐมนตรีสรวงศ์เทียนทอง บอกว่าในงบ 1.57 แสนล้านเนี่ยขอไปแล้ว 3,180 ล้านบาท
เร็วเหลือเกิน
โอ้เร็วเนี่ยท่าน
เอาจากเดิมจะใช้งบกลางมาดำเนินการเที่ยวไทยคนละครึ่ง
คนละครึ่ง โอ้
3,500 ล้านอยู่ในหมวดนี้นะเขาว่า
กระทรวงเกษตรต้องบอกว่าอยู่ในเป้าหมายหลักเพราะเรื่องของชลประทานเรื่องน้ำเนี่ย
น้ำ
กรมชลประทานเดินหน้าจ้างแรงงานอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศให้มีรายได้เสริมช่วงที่เว้นว่างจากการทำการเกษตร การจ้างงานนอกฤดูกาลการผลิตถือเป็นการช่วยเหลือและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรช่วงว่างงานซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการที่จะจัดสรรจากงบ 1.57 แสนล้านเนี่ย
เนี่ยนานๆสักทีหนึ่ง
โอ้โห
ที่เราจะได้เห็นเรื่องหนึ่งคือการบูรณาการการทำงานกันพร้อมใจเลยในรัฐบาลแพทองธารเนี่ย
และโครงการม้าเร็วๆ
<laughs> นี่มาดูที่คมนาคมขอแบ่งเลยเอาเค้กก้อนนี้เร็ว
โอ้นี่
สั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช็คสารพัดโปรเจกต์เลย ให้ส่งการบ้านมาใน 28 พฤษภาคมนี้
ก็เนี้ยวันนี้นี่
วันนี้ ทางหลวงนำโด่งมาเลยพี่วีของงบมา10,000 ล้านทำมา100 โครงการ
โอ้แล้ว
คือ quick win ไหมล่ะ
ท่านทางหลวงครับคิดโครงการได้ตอนไหนครับทำไมเร็วจัง
ผมปัดฝุ่นได้ไม่เป็นไร
รถไฟ
รถไฟไทยของบทำงบมาเหมือนกัน
123
123 โครงการ
รถไฟครับ
2,700 ล้าน
เร็วกันนะ
เพื่อนพี่วีเร็วเหมือนกัน
เขามีอยู่แล้วเขามีอยู่แล้วเขามีแล้ว
นี่ รฟท.แล้วเขาขอไม่มากหรอก
ที่เมื่อกี้ขยายหน่อยเมื่อกี้ที่123โครงการมาจากไหน
คุณอยากรู้ใช่ไหม ก่อสร้างและปรับปรุงลานเก็บตู้คอนเทนเนอร์
ที่ไหน
ที่ระยองและราชบุรี
104 ล้านบาท
นี่
ระยองราชบุรีนะฮะ
เสริมศักยภาพด้านการส่งออก
โลจิสติก
ปรับปรุงรั้วสองข้างทางรถไฟอันนี้อำนวยความสะดวก
ป้องกันเรื่อง อันตราย
อันตราย เข้าเกณฑ์ไหม
เข้าเกณฑ์24 ล้าน
ปรับปรุงสถานีรถไฟ29 ล้าน
ขอให้ดูน่าสนใจใจ
ให้ดูน่าสนใจ
ก็อยู่ใน
แก้ไขผลกระทบจากภัยพิบัติ
343 ล้านไอ้นี้รายละเอียดคือไอ้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะต้องไปดูไส้ใน
ซ่อมระบบปรับปรุงอาณัติสัญญาณ
1,217 ล้านบาท
ศึกษาความเหมาะสมด้านการสร้างรถไฟสายแพร่และจังหวัดน่าน253
โอ้
กิโลเมตร
อันนี้เป็นการศึกษานะรถไฟสายแพร่น่านนะ253
ใช่
กิโล 65 ล้านบาทศึกษาโอ้โหนี่เยอะมาก
ก็โครงสร้างพื้นฐานและคมนาคม นี่ รฟม.รถไฟใต้ดินอ่ะและรถไฟฟ้า
รถไฟใต้ดิน
เอาเหมือนกัน
I am นี่คืออะไรพี่โอ
จะจ่ายค่าชดเชยกับเอกชนผู้รับสัมปทาน
M
รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินสีชมพูสีเหลืองวงเงิน100 ล้าน ที่จะเอางบเร่งด่วนให้ไปจ่ายค่า สัมปทาน จ่ายค่าชดเชยให้เอกชน
อ๋อ
จากการที่ บังคับให้ใช้รถไฟฟรี 7 วันแก้ฝุ่น
อ๋อเราเปิดรถไฟฟรี 7 วันอ๋อแก้ PM ใช่ไหม
คันไหมคันไหม จัดการค่ากรรมสิทธิ์เวนคืนที่ดินรถไฟสายสีส้มตะวันตก
อ๋อตะวันตกอ๋อไอ้บางขุนนนท์มีน
บางขุนนนท์สุวินทวงศ์ ค่าเวนคืน
อ๋อ
14,000 อ่ะ
ยังอ๋อนี่อยู่ในกันเวคืนด้วย
คุณคันไหม คันไหมไปเอางบปกติเถอะรฟม.ไปจัดค่าจัดสรรเวนคืนที่ดินสายสีม่วง
สายสีม่วงสายสีส้ม
เตาปูนลาดบูรณะค่าเวนคืนเท่าไหร่
15,913 ล้านเนี่ย
ไปเอาที่อื่นเถอะรฟม.
ทำไมอะ
แหมไหมล่ะ
แอม มาท่องเที่ยวเมื่อกี้ที่
ท่องเที่ยว
3,000 ล้านอะ ท่องเที่ยว 3,000 ล้านนะ
เอาเขาขออะไรบ้าง
เดิมเนี่ยจะเอาจากงบกลาง เพื่อสนับสนุนโครงการคนละครึ่ง 3,500 ล้าน แต่มาใช้ตรงนี้นะเที่ยวไทยคนละครึ่ง1 ล้านสิทธิ์ 1,780 ล้าน
เอาเลยแบบเนี้ย
สนับสนุนแพลตฟอร์มท่องเที่ยวออนไลน์จำนวน21ราย แพลตฟอร์มออนไลน์นะอันนี้น่าสนใจนะ270
ได้
ล้านโครงการส่งเสริมตลาดจีนโดยเฉพาะ ทำร่วมกับสายการบินในตลาดจีนอันนี้น่าสนใจ
น่าสนใจ
ต้องไปดูตอนนี้จีนจากเดือนละ 560,000 คนเนี่ยเหลือ 300,000 คน
ตอนนี้จีนเบี่
วิกฤตโคม่าไหม โอ้
ยงพื้นที่ในการเที่ยว
ไปเวียดนามกับญี่ปุ่น
ไปเวียดนามกับญี่ปุ่นหมดแล้วไทยต้องหากรรมมาวิธีครับ
ครับ
บอกว่างบ 157,000 ล้าน เป็นงบ quick win ครับ
ใช่
เบิกจ่ายได้เร็วเพราะฉะนั้นใครเสนอเข้าตามเกณฑ์นะนี่ผมไปดูในของมหาดไทยนะ
เป็นไงบ้าง
ในนั้นเขียนรายละเอียดเลย ถ้าทำเรื่องขอให้เร่งดำเนินการขอตามกรอบ 4-5 ข้อตามที่ครม.อนุมัติไว้โครงการจะได้เดินหน้าต่อไป
ไปเลย
ไม่ต้องถูกตีตก
ไม่ติดตก
นี่คุณเห็นภาพไหมเรื่อง
ใช่ไหม คือตอนนี้ต้องบอกว่า 1.5 แสนล้านเนี่ยเป็นที่สนใจของทุกกระทรวงเพราะเป้าหมายสำคัญต้องการให้ออกเร็วและมีประสิทธิภาพและเป็นการลงทุนในระยะยาวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเรื่องชุมชนเรื่องของการส่งออกเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมน้ำเพราะฉะนั้นดูต่อไปว่าคณะกรรมการกลั่นกรองเมื่อได้แล้วเนี่ยภายในเดือนกรกฎาคมที่จะเข้าครม.อีกครั้งเนี่ยจะมีโครงการอะไรบ้าง
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ